สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะขึ้นชุดใส่หน้าการผูกสปิ๋วเปอะครับนะสำหรับนะท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้านะท่านใดที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับนะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ นี่ครับนะทุ่นสปิ๋วเปอะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาจะสั้นๆ แล้วก็มีลูกหมุนอยู่ตรงนี้ อย่างที่สองก็นี่ครับ stopper แบบใดก็ได้นะครับ เอาที่มันเหนียวๆ อันนี้ก็เป็นตะกั่วจิ๋ว ลูกปัด ลูกหมุนครับ แล้วก็ ตัวเบ็ด เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนผูก2แบบนะครับ ไปเริ่ม มาครับ เดี๋ยวมาเริ่มผูกตัวเบ็ดกันก่อนเลย เราใช้เป็นจินุ 0.1 2 เบอร์เลยนะครับ ไม่ 0.1 จินุเบอร์1จินุเบอร์1 2ตัว และสิ่งที่เราต้องมีก็สาย PE ครับ เป็นชิ่งหน้า PE ไม่จำเป็นต้องเป็น PE ใหม่นะครับ PE เก่าก็ได้ ก็ผูกปกติเลยครับนะผูกทั่วไปเลยครับ ผูกตัวเบ็ดทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษ สาย PE ถ้าให้แนะนำให้เป็น PE 4นะครับ แต่อันนี้จะใหญ่ไปหน่อย แต่ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันเหลือเยอะผมก็เลยใช้อันนี้แหละ ไม่เปลืองดี แล้วมันทนด้วยสาย PE ได้ตัวเบ็ดตัวแรกแล้วนะครับ แล้วก็กะความยาวไว้ประมาณ เท่านี้ครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัด แล้วก็มาผูกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ กะความยาวไว้พอให้มันผูกตัวเบ็ดได้2ตัวครับนะ นี่ปึ๊บ การตกสปิ๋วเปอะส่วนมากผมจะเห็นในบ่อเหมานะครับ เพราะว่าบางทีช่วงน้ำเขาเรียกอะไรน้ำแก่ปลามันเคี่ยวมันกินยาก ก็เขาจะเล่นวิธีนี้กัน มันก็เหมือนตกลังนะครับนะ สำหรับคนที่ไม่มีคันหลิวไม่ได้ใช้คันหลิวนะครับ แต่ใช้เป็นคันสปิวแทนก็ตกแบบนี้ได้เหมือนกันครับ อาการก็ไวฮะ ได้แล้ว ดึงให้แน่นนะฮะ แน่นเสร็จปุ๊บกะระยะเดี๋ยวค่อยมาเก็บความสวยงาม กะระยะเอาสักประมาณนี้เดี๋ยวทำให้เห็นชัดๆนี่ครับ สั้นตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วเราก็ผูก ไว้ ผูกปมไว้ หมุนปมไว้สองรอบ หนึ่ง ปึ๊บ ก็สองรอบ ดึงให้แน่นครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดให้สวยงามกันแป๊บ เติมตัดปลาย นี่เติมตัดปลายเสร็จ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ อันนี้ตัวเบ็ดแบบว่าธรรมดานะครับไม่โหดมากอันนี้แบบไม่โหด การผูกแบบไม่โหด ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกแบบ โหดๆนะครับนะแบบว่าสับอย่างเดียวเน้นสับไม่เน้นกินอ่ะ ถ้าเน้นสับไม่เน้นกินก็ประมาณนี้ฮะ ตัวเบ็ดก็ นี่เบ็ดตัวล่าง ก็น่าจะประมาณ เบอร์10เบอร์10ตัวหนึ่ง มันไม่มีเบอร์9อ่ะ ไม่เป็นไรอันนี้คือตัวอย่างถ้านาท่านใดมีเบอร์9ก็ใช้เบอร์9ได้นะครับอันนี้ใช้เป็นแบบนี้2ตัวแบบนี้นะฮะ ก็ผูกเหมือนกันครับ เข้าชุดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามา ผูกตัวใหญ่กันก่อน อันนี้แบบโหดนะครับนะแบบ สับ ทุนกระดิกสับหมดอะไรเงี้ย จะใช้ตัวเบ็ดประมาณนี้ ถ้าบ่อให้เข้านะครับ แต่ส่วนมากบ่อเหมาไม่ค่อยตรวจเท่าไหร่ครับ กะประมาณ ไว้ผูกหน่อย ประมาณนี้ แทงเข้าจากด้านหน้านะฮะ เขาผูกตัวเบ็ดมีห่วง ใส่เข้าจากฐานด้านหน้า ไม่จำเป็นต้องยาวครับ สั้นได้ สั้นหน่อยแล้วกันนะ ตัวนี้สั้นหน่อย10 รอบ นานานี่ประมาณนี้ ตึงให้แน่น เราก็เลือก เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ข้างล่าง นี่ไว้ข้างบน เราก็มัดปม 2 รอบเหมือนเดิมครับ ขมวดปมไว้ 1 2 ดึง ตึบเลยทีนี้ แต่งปมนิดนึง ถ้าใครมีไฟแช็กก็ใช้ไฟแช็กลนปลายตรงนี้นิดนึงนะฮะ เพื่อความหนาแน่นมากขึ้น นี่ประมาณนี้ฮะ นี่สำหรับสายโหด นี่โหดของแท้เลยนะ คือถ้าปลา มาพิงสายเงี้ย สับยังไงก็โดนนะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาขึ้นชุดสายหน้ากัน เมื่อกี้เราผูกตัวเบ็ดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดึงสายเมนจากรอก เรียบร้อย อันนี้คือสายเมนนะฮะ นี่ ของยี่ห้อนี้นะครับ Fish King Expert สายไม่มีตีเกลียวครับ ผิวเบอร์ อันนี้สาย10 ปอนด์นะฮะ <coughs> เริ่มจากนี่ครับ ท่านผู้ชม ใส่นี่ก่อนเลย อุ้ย นี่ ใส่ทุ่น สปิ๋วเปอะเข้าไปปึ๊บ อันบน แล้วก็ต่อด้วย stopper อันนี้ stopper ซอง5 บาทเองนะครับ ที่ผมใช้ก็ถือว่าใช้ดีอยู่ครับ สายแม่งเล็ก หนึ่งตัว แล้วก็ตามด้วย stopper อีก1ตัวครับ ปึ๊บโอเค นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ stopper 2ตัว ใส่ทวนนะครับ ใส่สปิวทุ่นสปิวเปอร์ stopper 1ตัว stopper ตัวที่2แล้วก็ต่อด้วย ตะกั่วจิ๋วครับนะ ตะกั่วจิ๋ว หรือท่านใดจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าใส่ ดีกว่า แล้วก็ตามด้วยนี่ครับลูกหมุนจิ๋ว ตกปลานิลไม่ต้องเป็นต้องใช้ชุดใส่หน้าใหญ่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้พวกอุปกรณ์ใหญ่ ใช้แค่พอรับแรงมันได้ก็พอ เพราะว่ามันไม่ค่อยสู้อยู่แล้วครับ ผูก4รอบ ปึ๊บสอด ดึงโอเค ตัดแต่งปมนิดนึงให้มันสวยงาม เรียบร้อยครับ นี่หน้าตาก็ได้ชุดใส่หน้าประมาณนี้นี่ เห็นไหมผมย่นมา นี่ ประมาณนี้ครับนะนี่ชุดใส่หน้า ทุ่นสปิวเปอร์ stopper stopper ตะกั่วจิ๋วลูกหมุนเอ้ยลูกปัดแล้วก็ลูกหมุนแค่นี้ แล้วก็ มาใส่กับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไป test ผมจะไม่ใส่ตัวเบ็ดใหญ่นะผมใช้ตัวเบ็ดนี้ครับจินุเบอร์1เดี๋ยวจะเอาจินุเบอร์1ไป test ให้ดู ว่าการเป็นยังไง มันตกกินก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องตกสับ ถ้าบ่อไหนปลากินก็ตกกินก็ได้ครับ เพราะตกสับบางทีมันก็แลดูโหดไปนิดนึงแต่มันก็ได้ความสนุกความสะใจ อยู่ที่ว่าคนชอบไม่มีถูกไม่มีผิดครับนะ ก็สอดไปอย่างเงี้ย สอดไป ดึง เข้าผมแล้วเรียบร้อย นี่ ประมาณนี้ฮะ ก็มีข้อแนะนำอีกนิดนึงนะครับ เราลูดตะกั่วลงมาถึงลูกหมุนเลยแล้วก็ดึง stopper ตัวนี้มาตึกไว้ ไม่ให้มันดิ้น ไม่ให้มันดิ้นเสร็จเนี่ย stopper ตัวบนนะครับ ลูดขึ้นไปถึงไกด์ตัวที่3เลยครับ3 4แล้วลูดขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไป test กัน มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามา test วิธีการตกสปิ๋วเปอะให้ดูนะครับนะฮะ เหยื่อที่ใช้ของเราวันนี้ก็มี3อย่างนะครับ มีนี่ครับ หา 9933 ไม่เจอก็เลยซื้อ 9932 มา ก็อันนี้ก็ แพ็กเกจเทอร์โบนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ โอเมก้า04ผสมกันมาแล้วก็ประมาณนี้ครับนะฮะสีก็ประมาณนี้ ใส่น้ำนิดนึงมันเริ่มแห้ง ได้อยู่ เราจะลองปั้นกับตัวเบ็ดดูก่อนนะครับ ว่ามันจะ กินไหม ก็ปั้นเม็ดไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าบ่อไหนปลาเยอะนะครับ ก็ปั้นเข้าเม็ดไปเลย ผ้าไม่มี เดี๋ยวมาดูวิธีการตีนะครับนะ ถ้าเราจะตีสปิ๋วเปอะนะครับ ตีไม่ยาก นี่ครับ ตีท่า overhead ตีแล้วรีบเอาไปคันจุ่มน้ำนะครับ ทุ่นไปไกลนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเห็นอยู่ เสร็จตั้งทุนให้ตึง ตอนนี้ทุ่นยังนอนอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูอาการทุ่นกัน อาการทุ่นก็จะประมาณนี้ครับนะ ก็ถ้ามีตัวมาพาดสายหรือมากินนะครับ ทุ่นก็จะจม ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ฮะ นั่นแน่นั่นแน่มีอาการแล้วท่านผู้ชม นั่น ตัวแบบจึ๊กจึ๊ก ถอน ไปแล้ว ไปแล้วครับ เล่นเปิดเบรกหวานๆหน่อย ปลาเล็กนะฮะ อันนี้เป็นปลานิลที่ผมปล่อยไว้รอบแรกนะครับนะไซส์นี้ เพิ่งจะกลับมากินเดือนนี้แหละครับปล่อยไว้ตั้งนานมากเลยฮะ ยกเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นสปิ๋วเปอะมันจะกินมันจะเวลาโดนมันจะโดนงี้ คือแบบว่าผมปล่อยไว้นานมากครับไซส์เนี้ยท่านผู้ชม เพิ่งจะกลับมากินน่ะ แล้วเริ่มกินจัดแล้วด้วยตอนนี้ เป็นไงครับท่านผู้ชมอาการมันแค่นี้เองใช่ไหมครับมันดูง่ายครับตกสปิ๋วเปอะเนี่ยเวลาเข้าบ่อเหมาก็ ถ้าใครที่ใช้ spin นะครับปลากินเขี้ยวๆเขาตกหลังกันแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสปิ๋วเปอะครับ เพราะจะมีโอกาสได้ตัวมากกว่าครับนะเดี๋ยวเรามา test กันอีกสัก2ตัวเดี๋ยวหาตัวใหญ่มาให้ดูตัวหนึ่ง ไอไซส์ที่เพิ่งปล่อยไปเพื่อที่จะเปิดตกเหมาพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่3สิงหาโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นเม็ดกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาแบบให้เห็นชัดๆก็นี่ฮะกดไปปั้น เดี๋ยวมันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงนะครับ เพราะผมใส่น้ำเพิ่มไป แค่นี้ อีกตัวหนึ่งก็ปั้นเหมือนกัน ตกสปิ๋วเปอะไม่จำเป็นต้องใช้ชิ่งยาวนะครับนานะเผื่อนานะท่านใดที่สงสัยว่าใช้ชิ่งสั้นหรือชิ่งยาว ผมแนะนำว่าใช้ PE ชิ่งสั้นครับ อ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการตีชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งครับนะ อยากให้ทุ่นมันอยู่ข้างหน้าเราก็ตี overhead แล้วรีบเอาคันจุ่มน้ำครับ ตีไปเลยปุ๊บนี่จุ่มน้ำโอเค นี่ทุ่นก็จะอยู่ตรงนี้อยู่หน้าเราทีนี้เราก็เซตทุ่นง่ายแหละ เซตให้มันตั้ง นี่ครับนั่นนะ ปลาไซส์ที่บ่อตกปลานะเพลงของ10ยังสู้อยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราปลดปลากัน เราจะเล่น safe ที่เบาๆที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่มาก นี่ครับนะฮะ ใส่ปลาบ่อตกปลานะเพนคลอง10นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สองฝ่ามือ ครับเนี่ย
เก็บตำลึงให้ครูเขาเมื่อกี้เอาไป ทำน้ำแกงส้มจีให้หลาน เขาบอกเอาสักกำมือหนึ่งบอกว่า
กินแล้วครับท่านผู้ชม
เขามีหลานหลานเล็ก
นิ่งๆนี้วัดได้นะครับ โอ้ยใหญ่ด้วยครับ เปิดเบรกนะฮะเล่นปลาหวานที่สุดนะครับ เข้าปากนะครับนะ อึ๊บ ติดแค่เยื่อมันฮะ ค่อยๆลากเข้ามาเดี๋ยวหลุด นี่ครับ โอ้โหกำลังจะหยิบให้ดูเลยนะ โอเคครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับนะวิธีการตกสปิ๋วเปอะก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าบ่อไหนที่มีตัวเยอะอะไรเงี้ยบ่อเหมาเนี่ยสามารถใช้ได้อะแล้วมันตกง่ายครับ ไม่ว่าทุ่นจะถอนหรือ ตอก วัดได้เลย มีลุ้นทุกไม้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็มา test ให้ดู 2 ตัวครับ 2 ตัวใหญ่ๆที่เราลงไว้ 300 กิโลก็ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 3 สิงหา ท่านนาท่านใดยังไม่มีหมายตกปลาสามารถมาตกปลาที่บ่อตกปลาและเพลงคลอง10ได้ครับ สายยังเหลืออีก 10 คันนะครับ เป็นบ่อเหมาครับ ค่าคัน 350 บาท ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ขนาดไซส์ปลาก็ 1.5 ถึง2โล2ก็มีกิจกรรมตอนบ่ายก็จะมีปลาเกมให้เล่นครับ แก้เบื่อเผื่อปลาไม่กิน ก็ประมาณนี้ครับนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปพักผ่อนกันครับ ถ้านะท่านใดมีเรื่องสงสัยหรืออยากถามว่าวิธีการอย่างนี้ไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับนะ เพราะว่าร้อนและง่วงมากครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาดูแมตช์เหมา ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนทางฟิชชิ่งด้วยนะครับนะ ก็เกือบครบ 3,000 ชั่วโมงแล้วครับ เหลืออีก 1,500 ชั่วโมง ครึ่งหนึ่งละ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า